จะมาแบ่งปันมาแชร์เพื่อนๆ นะครับ วิธีการเอาออกเจ้าตัวนี้นะครับผม วิธีการแกะออกเจ้าตัวนี้มาทำการติดกาว 3M ต่อเนาะ ต่ออายุการใช้งานของเขาเนาะ กันรอยมือจับ กันรอยตรงมือจับ ตรงเปิดประตูเนาะ วิธีการเอาออกนะครับ ทุกคนเพื่อนๆ ดูนะครับ นี่ให้เราดึงออกมาเนาะ ดึงตัวนี้ขึ้นก่อนนะครับ นี่ประตูมันเปิด นี่ดึงก่อน แล้วก็เนี่ยลอกกาว 3M ออกก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนนะครับผม วันนี้ก็จะมาแบ่งปันนะครับ มาแชร์เพื่อนๆ นะครับผม วิธีการเอากันรอยเนาะ เขาเรียกว่ากันรอยใช่ไหมอะ ตรงที่เปิดประตูเนี่ย น่าจะเป็นกันรอยเนาะ เวลาเราใช้งานไปนานๆ เนาะ พวกกาว 3M ตรงนี้เนี่ย มันจะหลุดออกเนาะ เวลาเราขับรถไปก็จะตีอย่างนี้แหละ เนี่ยก็จะตีอย่างนี้แหละ วันนี้ก็จะมาแชร์วิธีการเอาตัวนี้ออกจากมือประตูนะครับ บางคนก็ตรงมือที่ดึงประตูเนาะ บางคนก็ทำยังไม่เป็นเนาะครับเพื่อนๆ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เสียงดังไปหน่อยเพราะว่าฝนตกนะครับผม เสียงหลังคาเนาะ มันอยู่ใกล้หลังคาเนาะเพื่อนๆ เสียงหลังคามันอยู่ใกล้หลังคานะครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนด้วยนะครับผม มาดูกันนะครับ วิธีการเอาออกนะครับผม นี่เนาะ เราก็ดึงอย่างนี้นะครับ ดึงประตูออกมานะครับเพื่อนๆ ดึงตัวนี้นี่ ดึงตัวนี้นี่ออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงข้างล่างออกมาอย่างนี้นะ แล้วก็ดันขึ้นมานะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ นี่เอาออกมาเนาะ เนี่ย เวลาเราใช้งานไปนานๆ เนี่ย เดี๋ยวผมจะไปติดกาว 3M ตรงรอบๆ นี้ก่อนนะครับ เวลาเราใช้งานไปนานๆ เนี่ย พวกกาว 3M เนี่ยเขาหมดอายุ เขาเสื่อมสภาพ มันก็จะประมาณนี้เนาะ เวลาขับรถไปก็ตีกับตัวนี้แหละ กับตัวนี้แหละ เดี๋ยวเรามาใส่กาวแล้วก็วิธีแล้วผมก็จะพาเอามาใส่ที่เดิมเนาะ ติดกาว 3M ก่อนนะครับเพื่อนๆ ทุกคน ใส่ไปเลยครับเพื่อน ใส่ตรงที่เราอยากใส่นั่นแหละ ใส่เยอะยิ่งดีครับ ยาวไปเลย ตัดเผื่อแล้วค่อยพับเข้ามาก็ได้ ตัดมันโผล่ไปแล้วเราก็พับเข้ามาก็ได้ ใส่เยอะยิ่งดีครับ ยืดอายุการใช้งาน ไม่ให้มันหลุด ไม่ให้มัน อันนี้ ตอนซื้อมาไม่รู้ จำราคาไม่ได้ว่ากี่บาทนะ โอ้ 400-500 อยู่ครับ นี่นะครับ <coughs> มาครับเพื่อนๆ ทุกคน มาใส่กลับเข้าไปที่เดิมนะ เนี่ย ใส่ก็นี่แหละครับ ดึงเนี่ยเนาะ ทีนี้วิธีการใส่นะครับ เราจะใส่ทางนี้เข้าไปอย่างนี้นะครับทุกคน แล้วก็ดึงนะ ทุกคนดูนะ นี่ ใส่เข้าไปอย่างนี้ ยืดปึ๊บ นี่เหวี่ยงลงมา นี่ดึงแรงๆ นี่เหวี่ยงลงมาอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ทุกคน ได้แล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้แกะกาวออกเนาะ เดี๋ยวแกะกาวออกก่อน ลืม ตอนแรกเราจะมาแกะกาวออกกันก่อน เนี่ยลอกกาว 3M ออกก่อนนะครับ ข้างมือจับข้างคนขับก็เริ่มนั่นแหละครับ แต่ว่าข้างนี้หลุดออกมาเลย ต้องติดข้างนี้ก่อน ข้างนั้นก็วันไหนว่างก็ค่อยแกะออกมา ค่อยทำไปทีละนิด นานหน่อยนะครับ มือผมไม่ค่อยมีเล็บ นี่แล้วเนาะ วิธีการใส่นะทุกคน มาดูวิธีการใส่กลับเข้าคืน ใส่ท่านี้ เพราะว่าตอนเราออก เราออกท่านี้อยู่ แต่ว่าตอนใส่นะ ให้ใส่ท่านี้ นี่นะ ดึงเลยครับ ดึงแล้วก็หย่อนลงเนาะ นี่ แล้วก็ตัวนี้ลงเนี่ย ติดแล้วเนี่ย มีกาวหรือเปล่า นี่ได้แล้วทุกคน เข้าไปแล้ว เราก็เล็งให้มันได้ที่เดิมมัน เราก็ มันไม่ได้ที่เดิมแล้ว มันติดก่อนละ มันหนีบ มันหนีบ ลืมดู ก็เล็งให้ได้ที่เดิมหรือยัง นี่ เราก็เอามือกดเลยครับ เนี่ย ตัวนี้โผล่มา เดี๋ยวดันตัวนี้เข้าไปก่อน กดเลย มือกดเลยครับเพื่อนๆ ทุกคน นะ นี่ เสร็จเรียบร้อยนะครับ แน่นเปี้ย ดันตัวนี้เข้าไปนะ ใส่เยอะไปหน่อยดี มันโผล่ไหม โอ้โห ขูดนิ้วขูด สีออกเลย สีรถออกเลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับทุกคน วันนี้ก็แค่นี้นะครับผม มาแชร์มาแบ่งปันเทคนิคเพื่อนๆ เนาะ ผมการเอากันรอยมือจับเนี่ยออกมาติดกาว 3M เนี่ยเนาะ แล้วก็การเอาเข้าไปติดตั้งที่เดิมเนาะ ว่าทำยังไงนะครับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไง ก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอ้ายเซียงด้วยนะครับผม กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เสียเวลาสละเวลาเข้ามาให้เกียรติรับชมติดตามช่องอ้ายเซียงนะครับ สวัสดีครับผม